ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะก็เลยเดินเข้าไปหยิบมาดูก็เห็นแล้วโอ้เป็นทองหนักหนึ่งบาทแล้วก็
โอ้โห เด็กน้อยเก่งจังเลย โอ้โห โอ้โห
วิ่งเข้าไปหนูแหละ
เหรอ
ใช่
มาทางนี้สิ มาทางนี้สิ มาทางนี้เร็วๆ ไถมาเร็วๆ สวัสดีค่ะ Socialcam ตอนนี้เด็กน้อยกำลังโชว์ลีลาผาดโผนของการเล่นสเก็ตบอร์ดของเขานะคะ
เร็ว
ผาดโผนมากเลยลูก เร้าใจสุดๆ มาทางนี้เร็ว สไลด์มาทางนี้เร็ว มาทางนี้สิครับเร็วๆ มาเร็ว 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 เร็วๆด้วยนะ เร็วๆด้วยนะ โอ้โห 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 ดู ดูนะครับท่านผู้ชม อย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตากันเลยนะครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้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  ข้ามสายไฟอย่างเก่งมาก ผาดโผนมาก โอ้โอ้โอ้
เร็วๆมากินข้าวยิ่งเก่งเก่งกันนี่ค่ะกินข้าว้ยิ่งเก่งกันนี่เร็วๆมา
โอ เก่งมากเลยครับ